ส่วนการสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ SME นะคะได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่า SME Bank นะคะเพื่อที่จะออกสินเชื่อใหม่ในโครงการสินเชื่อซอฟท์โลน 3 ดอกเบี้ยต่ำเพื่อสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ SME ปรับเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่ค่ะ นายมงคลลีลาธรรมกรรมการผู้จัดการ SME Bank เปิดเผยนะคะว่าสินเชื่อซอฟท์โลน 3 มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อให้ผู้ประกอบการ SME เข้าถึงสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำในการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตโดยมีเงื่อนไขพิเศษวงเงินกู้สูงสุดได้ถึง90%ของใบสั่งซื้อเครื่องจักรใหม่ดอกเบี้ย4% ต่อปีตลอดอายุสัญญากู้สูงสุดถึง7ปีไม่ต้องจ่ายเงินต้นนาน12เดือนกู้สูงสุด15ล้านบาทหากกู้ไม่เกิน10ล้านบาทไม่ต้องประเมินและไม่ต้องจดจำนองเครื่องจักรสามารถให้บสย.ค้ำประกันได้ทันที สำหรับคุณสมบัติผู้ยื่นกู้ต้องเป็นผู้ประกอบการต้องเป็นนิติบุคคลที่มีผลประกอบการไม่น้อยกว่า1ปีไม่มีประวัติการปรับโครงสร้างหนี้ในช่วง12เดือนและมีการชำระหนี้ดีต่อเนื่องอย่างน้อย6เดือน ส่วนผู้ประกอบการที่เป็นลูกค้าใหม่ของ SME Bank ต้องได้รับการรับรองจากหน่วยงานพันธมิตรของ SME Bank อาทิกระทรวงอุตสาหกรรมและสสว.ค่ะ